สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยมีหม้อหุงข้าว ก็เป็นหม้อหุงข้าวอีกลูกหนึ่งครับที่ว่าชุด ก่อนที่เอามา ที่ที่ซ่อมทำไปคลิปก่อนฮะนั่นก็นั่นก็ลูกหนึ่งวันนี้อีกลูกหนึ่งครับนี่วันนี้ทำอีกทำอีกลูกหนึ่ง ก็ยังไม่ได้รู้ครับว่ามันเป็นอะไรนะมาก็มามีผงพลาสติกมีอะไรมัดมาด้วยนะ อ่าเดี๋ยวมาเสียบไฟก่อนครับว่าไฟมันเข้าหรือเปล่า ทดสอบก่อนโอ้สายสั้นจะตัดสายขาดหรือเปล่าเนี่ย เอาไฟก็ยังเข้านะเพื่อนๆนี่อ่าไฟเข้า อ่าถอดไฟก่อน เดี๋ยวเรามาเติมน้ำ เติมน้ำทดสอบดูครับว่า มันจะเป็นยังไง เติมน้ำทดสอบดูครับว่ามันจะเป็นยังไงเปิด อื้ออะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับนี่คือมันมันอะไรครับนี่ อาการแบบนี้นะ ผมว่ามันไม่ตัดมันมันไม่ตัดนะ เนี่ยอาการไม่ตัดนะ เดี๋ยวดูก่อนอืม อ่า ยังยังไม่ต้องใส่น้ำรองแล้วครับเดี๋ยวมาลองกดตัวนี้ก่อนนะ ฝืดไหม ยังไงก็ไม่ตัดนะเพื่อนๆอย่างนี้นะนี่ เนี่ยกดลงไปนิดนึงอ่าเดี๋ยวมาจะซูมให้ดูเออ เอาใหม่เอาใหม่ อ่า นี่นะเพื่อนๆนี่ นี่ดึงขึ้นหมดแล้วนะกดลงไป กดไปหน่อยนี่ค้างเลยครับนี่ นี่นี่ยังไอไอตัวนี้เทอร์โมสตัทยังไม่ถึงนะ นี่จะถึงตรงนี้ขนาดนี้ นี่ ไอตัวนี้มันฝืดครับเนี่ยเนี่ยกดลงไปหน่อยเดียวครับเนี่ยเนี่ยกดลงไปครึ่งเนี่ยไปหน่อยเดียวมันยังไม่เด้งเลยนะนี่ เนี่ย ตรงง้างขึ้นนะนี่มันยังไม่เด้งเลยนะนี่ ธรรมดาถ้า หม้อปกติกดไปหน่อยมันจะเด้งขึ้นครับนี่แสดงมันฝืดฝืดตรงไหนเนี่ย แสดงว่าต้องมีการซ่อมเนี่ยเขาต้องซ่อมมานะลูกนี้นะอ่าแล้วมาถอดเรามาดูกันครับว่าเขาซ่อมยังไงนะดูนี่ก่อนครับเดี๋ยวนี้จะแกะดูข้างล่าง ไอ้ตัวนี้เหมือนของใหม่นะนี่เพื่อนๆเหมือนของใหม่นะนี่ แล้วก็เขาเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้นะ น่าจะใช่อ่ะ มันก็เขาเขาเปลี่ยนใหม่ อ่าเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาแกะดูข้างล่างครับโอ้ หนักซะด้วยนะหม้อใหญ่ นี่ เรามาแกะดูครับ อ่า ขอแกะดูก่อนนะแกะน็อตให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยมัน ดูอีกทีตอนที่จะเปิดฝานะน็อตไม่ต้องดูหรอก ง่ายๆถอดน็อต อ่าถอดน็อตแล้วครับนี่อันนี้ถอดไม่ได้ครับหัวรุ่นไปแล้วนี่แล้วก็ไม่แน่นด้วยนะเขาทำไว้ใส่เขาใส่ไว้ไงก็ไม่รู้เนี่ย เอามาแกะดูครับว่ามันเป็นยังไง สาเหตุมันทำไมมันถึง โอ้โห อะไรมันแน่นจังไง ติดอะไรเนี่ย เออ อ๋อ เป็นล็อกในล็อกนอกอ้าว เอออย่างนี้ด้วย ถึงว่า เรามาดูกันครับว่า แขนมันทำไมไม่แขนมันทำไมถึงมันมันค้างมันแน่นมันแน่นตรงไหนยังไง แน่นตรงไหน แน่นตรงนี้หรือเปล่านี่ นี่ อ้าวไม่เห็นอีกเนาะเออต้องต้องอย่างนี้ถึงจะเห็นนะนี่ นี่ นี่มันจะแน่นตรงนี้หรือเปล่านะเพื่อนๆนี่นี่นี่ตรงนี้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้มันก็มีส่วนนั้นที่ถ้าถ้ามันแน่นเนี่ยมันก็จะฝืดนะครับมันมันฝืดได้นะเพราะว่าทุกทุกส่วนเนี่ยมันจะยึดกับตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเนี่ยคงจะเป็นที่ตัวนี้ตัวฝืดเนี่ยเนี่ย หรือเขาจะบีบเข้าข้างในก็ยังไม่รู้แล้วเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวขาข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวหาอะไรมาถ่างหน่อยก่อนครับว่า เนี่ยนะคือเหตุเหตุผลนะว่าทำไมมันมันถึงได้ มันทำไมถึงไม่ไม่เด้งนะคงจะฝืดตรงนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวหาอะไรมาง้างก่อนไปหามีดหาอะไรมาง้างหน่อยก่อน อ่าเนี่ย เราจะผมจะลองใช้มีดขยับขยับดูหน่อยนะแล้วจะจะเอาน้ำมันหยอดด้วย เอามีด กดให้มันอ้าออกมานะ ให้มันห่างๆนิดนึง ยังแน่นอยู่ไหม โอ้รู้แล้วครับเพื่อนๆ ไอ้ตัวนี้มันมันเบียดนี่ นี่ ไม่รู้เขาใส่ยังไงนะมาเนี่ย รู้ละ อ่าครับเพื่อนๆนี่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  ไอ้ที่มันฝืดนะนี่สาเหตุของมันก็คือ ดูดูให้ชัดๆนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกหน่อยเออนี่นะ นี่ มันเบียดตรงนี้ครับนี่เพื่อนๆนะนี่ตรงตรงนี้ตรงนี้มันจะห่างเนี่ย นี่มันเบียดคือสาเหตุคือไอ้ตัวดำๆนี่แหละเนี่ยเนี่ย ตัวดำๆนี่มันแตกนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูมใกล้เกินจะมองไม่ค่อยชัดเออเนี่ยมันแตกมาแล้วไอ้ตัวล็อกมันไม่มีนะถ้าว่าเราดันมาฝั่งมาฝั่งนี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันคืนก่อนนะ เดี๋ยวดันคืนก่อนนี่เนี่ย เนี่ยดันคืน อ๋อมันก็ฝืดเหมือนกันเนาะ นี่ ไอ้ตัวล็อกตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้เดือยล็อกอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยมันแตกไปครับเนี่ยเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันแตกไปหลุดไป นี่ กด กดสุดยังเด้งปล่อยยังเด้งคืนเลยนี่นี่มันไม่เป็นไรครับนี่ตรงนี้นะเนี่ยนี่ นี่คือปัญหาครับเนี่ยมันต้องอยู่กลางๆแบบนี้แต่นี้มันมันมันเบี้ยว มันมันเบียดอย่างนี้นะเนี่ย ที่มาที่มาเมื่อกี้มันเบียดแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยมันก็ฝืดเนี่ยมันเลยไม่มันมันเลยฝืดมันเลยไม่เด้งนะเนี่ย ปัญหาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ผมจะเอาน็อต เดี๋ยวจะเอาน็อตสลักไว้สองตัวสองข้างนะน็อตนี่ตัวนึงนี่ตัว เอาน็อตสลักไว้เลยครับเนี่ยกันมันไม่ให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะก็ใช้ได้ละนี่ ข้างในก็ไม่น่ามีปัญหานะเออ โอ้ตีความหมายผิดครับ แต่ไอตัวเทอร์โมสตัทนี่เขาน่าจะเปลี่ยนใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้นะ หรือว่าไม่เปลี่ยนไม่น่า ก็บอก มัน มันบอกไม่ได้แล้วมันเหมือนเหมือนกับเป็นของใหม่หรือว่ามันมีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วที่ว่ามันมันมีปัญหาตรงนี้อะ ตั้งแต่ที่ว่ามันตกแตกใหม่ๆนะนะแล้วว่ามันดันผิดนะก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นแหละ ก็ประกอบนี่ก่อนประกอบแล้วก็เดี๋ยวจะหาน็อตมาล็อกนี่กันครับเพื่อนนะ ข้างในคงไม่คงไม่มีอะไรให้โดนแล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีอะไรนะนี่ นี่ครับไม่มีอะไรนะสามารถที่จะเอา น็อตโผล่มาได้เลย อ่าได้ครับเดี๋ยวเอาสกรู สกรูปลายสว่านยิงไว้สองตัวอ่า วิธีนะครับอ่าเดี๋ยวเราประกอบ ล่างก่อน ประกอบฝายเสร็จเรียบร้อยก็มายึด ล็อกแล้วก็มาทดสอบหุงดูครับว่ามันจะ สุกหรือเปล่าอ่าประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อน อ่ามาดูกันครับนี่เพื่อนนะ ก็จะใช้แบบนี้แหละ นี่ ดูตรงนี้ให้มันกึ่งกลางเนี่ยนี่ ดูตรงนี้ให้มันกึ่งกลางอย่าให้มันกินซ้ายกินขวาก็ แบบนี้เลยอ้าว อะไรวะ ทำไมมันถึงไม่อยู่อ่ะ อ้าว เอ อาศัยไม่ได้เลย อ่านี่ ก็ต้องแบบนี้แหละนี่ นี่ นี่ แล้วก็ข้างนี้ตัวหนึ่ง อ่านี่ ข้างนี้ตัวหนึ่ง นี่แค่นี้แหละไม่ต้องแน่นแค่ ดันไม่ให้มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็แค่นั้นแหละครับอ่านี่ เสร็จแล้ว เรามาทดสอบครับว่ามันจะสุกหรือเปล่า เอาใส่เข้าไป โอ้ยเบาหนักด้วย โอ้โหอะไรมั่งเนี่ย เห็นหม้อแล้วก็ รู้เลยสภาพมัน อ่าใส่น้ำ นี่แหละดำๆนี่แหละเดี๋ยวให้เขาไปขัดเอา อืมปิดฝา อ๋อเสียบปลั๊กนี่ ไฟเข้าละ กดหุงนะ เนี่ยกดนะเดี๋ยวก่อน เนี่ยกดลงไปครึ่งมันก็กดลงไปครึ่งมันก็ยังปล่อยขึ้นมานะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนที่มันตัดมันเด้งแล้วนะว่ามันจะสุกหรือเปล่า อ่าครับเพื่อนๆนี่มันเด้งแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาดูข้างในครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันเด้งแล้ว ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันแหละ โอ้แห้งสนิทเลยครับเพื่อนๆนี่นะอ่าไม่เป็นไรครับอย่างนี้ถือว่าผ่านครับใช้ได้นี่ แต่แห้งอย่างนี้นะ ใช้ได้ครับอ่า หม้อหุงข้าว อันนี้ก้นหม้อไหม้ดำเลย สาเหตุมันก็คือว่า มันไม่ตัดนะเพราะว่าไอ้ ตัวฝา อะไรตัวเป็นฝาครอบ ไอ้ตัวกดเนี่ยมันมันมันไอ้มันแตกไปแล้วก็มันเลื่อนได้มันก็ไปเบียดกับไอ้ก้านกดหูนะก้านกดนะนะ มันทำเลยให้มันไม่เด้งมัน มันกดได้แต่มันไม่เด้งมันฝืดนะ ก็เลยทำให้ มันก็เลยทำให้หม้อไหม้ นะ คราวนี้ก็เรามาปรับแต่ง เอาล็อกอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วครับก็ใช้งานได้แล้วนะอ่า สุกครับพอดีนะสุกเดี๋ยว สุกครับอันนี้สุกใช้ได้ ก็ได้สำเร็จไปอีกหนึ่งลูกครับ เป็นแนวทางครับเพื่อนๆนะเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายไงไอ้เทอร์โมสตัทนั่นมันไม่ใช่ของใหม่ไม่ใช่ของใหม่นะครับมันของเก่าที่มากับตัวมัน สังเกตดูด้านล่างแล้วว่าน็อตอะไรข้างล่างมันยังไม่มีใครถอดเลยนะ คงจะเสียมานานแล้วครับเพื่อนๆนะอันนี้คงจะตกแตกคงจะร่วงหลุดมือตกแตกแล้วก็มันไปเบียดนะก็เลยทำให้ มันหุงหุงแล้วมันไม่เด้งมันไม่ตัดนะมันก็ใช้ได้อยู่ปกติแหละเพียงแต่เรามันแต่งตรงนี้หน่อยเดียวก็ใช้ได้แหละครับ เป็นแนวทางครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ